โอ๊ยค่ะ ค่ะแม่
สิทธิเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงไปนานจังเลยลูก
แม่คะ อีก5 นาทีก็จะถึงบ้านแล้ว ค่ะ ได้ค่ะ
ฮัลโหลครับครับผมปักยาพูดอยู่อะไรนะฮะเอาขบวนงานแต่งออกจากบ้านไปแล้วเหรอครับอ๋อครับเรากำลังรอพวกคุณอยู่นะ ครับครับครับได้ครับบายบาย อันนี้ฟังนะขบวนงานแต่งออกมาแล้วช่วยดูความเรียบร้อยด้วยนะฉันจะไปเตรียมตัวก่อนนะ
พวกเธอเร็วเข้าใส่ไม่มีเวลาแล้วนะเร็วเข้าสิ
มีนาฉันมาแล้ว บอกทีว่าไซเตรียมตัวเสร็จหรือยัง
ไซนะยังไม่เสร็จเลยสิทธิเราจะแต่งหน้าได้ยังไงถ้าเขายังไม่หยุดร้องไห้เนี่ย ดูเขาสิ
ถ้างั้นฉันขออยู่กับไซแป๊บหนึ่งได้ไหม
เร็วนะฉันมีลูกค้าอื่นอีกอะ
เอาเลย เอาเลยร้องซะให้พอ เธอจะได้ดีขึ้นไง
สิทธิ ทุกอย่างมันจบลงแล้ว
ไม่ไซมันยังไม่จบ นี่มันจะเริ่มต้นใหม่ จำสิ่งที่ฉันจะบอกได้ไหม ให้ประสบการณ์ครั้งนี้เหมือนเป็นบทเรียน เธอจะได้ตัดสินใจในอนาคตได้ดีขึ้น วินกุนทราไม่เข้าใจความรัก
สิทธิฉันรักเขาจริงๆนะ วินน่ะไม่ใช่แค่ทรยศฉัน แต่ว่าเขายังดูถูกฉันมากมาย
หยุดเถอะไซหยุดร้องไห้ให้กับวินได้แล้ว
เขาหักอกฉัน ฉันก็ต้องเสียใจอยู่แล้วล่ะ ก็เธอไม่ได้เจอแบบฉันนี่
ไซ
รู้อะไรไหม ความรักและเจ็บปวดนะ มันก็คล้ายๆกันนะล่ะ จนอารมณ์ท่วมท้น จนเราต้องร้องไห้ออกมา ไม่มีใครคุมความรู้สึกได้เลย รวมทั้งน้ำตาด้วย
บางครั้งคนที่เรารักมากที่สุด ก็ทำร้ายชีวิตเราได้มากที่สุด แล้วก็แค้นมากที่สุดด้วย และความเจ็บที่วินมอบให้กับเธอ มันทำให้ฉันนึกถึง ความเจ็บที่วินายักมอบให้ฉันนี่14 ปีแล้วนะ แต่ครอบครัวฉันยังต้องเจ็บเพราะเขา แต่เราต้องก้าวต่อไปในชีวิต
แต่ว่าสิทธิ
ใส่ ดูพ่อเธอสิ เวลาที่เราไม่มีความสุขไม่มีใครอยู่กับเรา แต่เวลาที่มีความสุข ทุกคนต่างรวมตัวแบ่งปันกัน คนพวกนี้ที่เธอเห็น มาแบ่งปันความสุขของเธอนะ ดูลุงปักยาสิ เขาดูมีความสุขมากเลย
สิทธิลูกอยู่ไหนแม่หาผ้าปูที่นอนไม่เจอ
ค่ะแม่หนูจะไปเดี๋ยวนี้ค่ะ ใส่ฟังฉันให้ดีนะ ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตซะ แล้วมุ่งมั่นกับอนาคตของเธอ เดี๋ยวฉันมา ขอเวลา2 นาทีจ้ะ
อนาคตของฉัน
จำเอาไว้ เวลา 4:10 น.ถ้าวินายักเริ่มโปรเจกต์ใหม่เขาจะต้องเจอกับอุปสรรคมากมายในชีวิตของเขา
เป็นไปได้ที่ ตอนถ่ายทำฉากแรกของหนัง ไฟอาจจะล้มใส่เขา และวินก็จะถูกทับ และก็เป็นไปได้ที่รถบรรทุกอาจวิ่งมาชนรถของวิน และทำให้เขาตาย และอาจเป็นไปได้ที่สตูดิโออาจไฟไหม้จากไฟฟ้าลัดวงจร และวินก็จะถูกไฟคลอก <laughs> โหวิน
แม่เป็นไรไหม เธอไม่ได้หัวใจวาย แล้วคุณไปที่ปุ่นทำไมกันอ่ะ
จะพูดยังไงดีล่ะคุณราชบีบอกฉันว่าแม่ไม่สบายนะสิฉันก็กังวลทันทีที่เขาพูดอย่างนั้นฉันก็เลยรีบบึ่งมาหาแม่ที่นี่เลยแหละ
คุณบึงเหรอไม่เห็นคุณจะว่องไวตรงไหนสักหน่อย
โอ้ไม่ ถ้าแม่บอกพ่อเรื่องคำทำนายแล้วก็มันจะต้องทำลายแผนของฉัน ฉันต้องคิดหาทางก่อน
คุณนี่เหลือเชื่อเลยนะคุณไปแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ยคุณถูกหลอกแล้วซื่อบื้อจริงๆเลยอ่ะ
ไม่เอาสิคะคุณค่ะอย่าพูดอย่างนี้ทำไมต้องว่าฉันซื่อบื้อด้วยฉันทำไปเพราะสถานการณ์มันบังคับคุณดูไม่ออกเหรอ
อ๋อนี่ โอ้ยช่างมันเถอะหวังว่าคุณจะรู้นะว่าวันนี้มันสำคัญยังไงอ่ะวันนี้เป็นวันเปิดตัวหนังของวินส่วนคุณกลับอยู่ที่ปุน
ฉันถึงได้โทรหาคุณไงเล่าคุณเลื่อนงานเปิดตัวไปก่อนได้ไหมคะ
นี่คุณบอกให้ผมเลื่อนงานอย่างนั้นเหรอเนี่ย บิชลีคุณจะบ้าหรือไงอ่ะฮะ เฮ้ยนี่
เออ
ตาบอดหรือไงฮะ
ขอโทษครับพ่อ
แกทำอะไรเนี่ยทำสูทฉันเลอะหมดเลยฉันอุตส่าห์สั่งตัดเพื่องานวินเลยนะเนี่ยโธ่
ฮัลโหล
แกทำสูทฉันพังหมดแล้วรู้ไหมโธ่
ผมขอโทษนะครับพ่อขอโทษนะครับ ผมลื่นก็เลยทำขวดตกนะครับขอโทษนะครับพ่อขอโทษนะครับ เสร็จแล้วครับพ่อขอโทษนะครับพ่อ พ่อครับไปเปลี่ยนสูทก่อนนะครับพ่อ
ฉันอุตส่าห์สั่งตัดเป็นพิเศษส่วนแกกับแม่แกนี่ทำให้ฉันประสาท
พ่อมันเป็นโปรตีนเชคน่ะ ครับแม่มีอะไรอ่ะ
ฉันไม่ได้อยากคุยกับแกฉันอยากคุยกับพ่อแก ให้พ่อแกมาคุยเร็วเข้า
แม่ ผมถือโทรศัพท์พ่ออยู่นะอย่าบอกอะไรเขาอ่ะ
เฮ้ย
แกช่วยบอกพ่อแกทีสิว่าทำไมฉันถึงอยากให้ยกเลิกงานเปิดตัวนะ
พ่อ แม่อยากให้พ่อยกเลิกงานเปิดตัวเน่ะเธอคงจะมาไม่ทันน่ะ
เธอจะบ้าหรือไงเนี่ยฮะบอกแม่แกไปพบจิตแพทย์ซะให้ตายอ่ะฉันก็ไม่มีทางยกเลิกงานนี้หรอกนะ
พ่อ ไม่เอาหน้า
ฉันไม่สนบอกให้แม่แกรีบกลับมาซะเดี๋ยวนี้เลยเร็วเข้า
ครับพ่อผมจะบอกให้นะไปเปลี่ยนสูทก่อนเถอะนะ
เฮ้ย เฮ้อ
ไม่งั้นพ่อจะเข้างานสายได้นะครับพ่อรีบไปเปลี่ยนเร็วไป
เฮ้ยจริงๆเลย
แม่ ได้ยินที่พ่อพูดหรือเปล่า
พ่อแกโกรธฉันอย่างไม่มีเหตุผลส่วนแก แกก็หลอกให้ฉันมาหาแม่ที่ปุ่นยายของแกสบายดีจะตายไม่เห็นจะป่วยเลย
ไม่เอาหน้าแม่ฟังผมนะ แม่โกรธที่จะต้องไปปุนแต่แม่ควรจะดีใจที่ยายไม่เป็นอะไรจริงหรือเปล่า ลืมเรื่องนั้นแล้วก็รีบกลับมานะครับแม่โอเคนะครับแม่บาย
โอ้ราชบี
ฉันไม่ไว้ใจแม่ แม่อาจโทรหาพ่อได้ ทำไงดี ฉันต้องหาทาง ทีนี้ถ้าแม่โทรหาพ่อ แม่ก็จะโทรหาพ่อไม่ติด ทีนี้ฉันก็จะคอยดูว่าเกิดอะไรขึ้นตอน4 โมง